อร่อยง่ายๆ สไตล์ครัวบ่ยาก วันนี้ขอเสนอเมนู ผัดเผ็ดปลาดุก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  วัตถุดิบที่ใช้ผัดก็จะมีปลาดุกหนึ่งกิโลกรัม พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบกะเพรา กระชายซอย กระทะตั้งเตาแล้วเอาปลาดุกไปรวนให้สุก ดับคาวด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่เกลือเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ปิดฝา เราจะทำการรวนปลาดุกแค่ห้านาที ถ้ารวนมากไปกว่านี้จะทำให้เนื้อปลาดุกเละได้ หลังจากที่เนื้อปลาดุกสุกได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการผัดปลาดุกเลยครับ พริกที่นำมาผัดนะครับ ก็จะเป็นพริกแห้ง ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดงกระเทียมครับ นำมาตำให้หยาบๆก็พอนะครับ ไม่ต้องตำละเอียด จะนำมาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรุงนะครับ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปครับ รสดีครับใส่ลงไปครับ ผงนัวครับใส่ลงไปครับ ซอสหอยนางรมครับใส่ลงไปครับ น้ำตาลครับใส่ลงไปครับ หลังจากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับสูตรครัวบ่ยากนะครับ เราจะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก ขั้นตอนสุดท้ายครับ เราจะใส่เครื่องผัดเผ็ดลงไปครับ จะมีใบกะเพรา ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด พริกไทยสด แล้วก็กระชาย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดเผ็ดปลาดุกสไตล์ครัวบ่ยาก
กินแข่งกันกินอยู่
ขึ้นจานได้ครับ พร้อมเสิร์ฟ
อืม อร่อยเสย สมุนไพรครับ มา อืม